สวัสดีครับผมเด็กชายณัฐนันท์ทองสมนะครับ ชั้นป .4/3 เลขที่ 12 วันนี้ผมจะมาทำสิ่งประดิษฐ์จากของเหลือใช้ วันนี้ผมจะมาทำที่สูบลมจากขวดพลาสติกกันนะครับ อุปกรณ์ที่มีคือ มีขวดพลาสติกกรรไกร แล้วก็ลูกโป่งเทปกาวใสแล้วก็เศษถุงมือยางกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือจะต้องเจาะรูกลางขวดแล้วก็ฝาขวดนะครับ ขั้นตอนที่สองให้ทำการเอาเศษถุงมือยางมามัดแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ลมออกนะครับ แล้วก็เอายางมามัดนะครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ที่สูบลมจากขวดพลาสติกนะครับ เดี๋ยวลองมาลองกันเลย นี่ครับให้เอาลูกโป่งมาใส่ที่ฝาขวดแล้วก็ทำแบบนี้ครับ แค่นี้ก็ได้ลูกโป่งไว้อย่างมาเล่นนะครับบ๊ายบาย ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับบ๊ายบาย